จำเป็นไหมต้องเป็นอริยบุคคล โยมอาจจะบอกว่าก็ผมก็เป็นคนดีในสังคมอยู่แล้วไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร ผมก็ ทำความดีทำบุญสุนทานไปวันๆก็ใช้ชีวิต แล้วก็ทำงานไป ปัญหาคือ พระสูตรที่เราไปเจอเนี่ย มนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยที่ตายแล้วเนี่ย ตกนรกเกือบหมด ไม่มีใครมาบอกตรงนี้ให้เราทราบ หรือ ให้เรารู้เป็นสาธารณะ โดยที่คนส่วนใหญ่รู้เพราะคนก็จะคิดว่าเฮ้ยผมทำบุญแล้วเนี่ยต้องเยอะต้องแยะผมคงได้เกิดเป็นมนุษย์อีกที หรือไปเป็นเทวดาแต่พระศาสดาตรัสเนี่ย นะตรัสว่ายังไงพระองค์เนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วถามสาวกว่า ดินที่ติดปลายเล็บพระองค์เนี่ยกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกเนี่ยอย่างไหนมากกว่ากัน สาวกก็บอกว่าดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหม ดินทั้งโลกนะกับดินปลายเล็บอยู่โอ้โหมันกี่เปอร์เซ็นต์กัน